สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ New Corner มุมข่าวนะครับ วันนี้จะเป็นในส่วนของสรุปข่าวสารการย้ายทีมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มากันที่ข่าวที่หนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ให้กับทางด้านอาเจกนะครับในการพยายามคว้าตัว Antony นะครับโดยทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมข้อเสนอจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับเพื่อทำการคว้าตัวนักเตะทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับ โดย Antony นะครับเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างอาเจกอัมสเตอร์ดัมไปแล้วทั้งหมด แปดสิบสอง นัดนะครับทำได้ ยี่สิบสี่ ประตูกับ ยี่สิบสอง แอสซิสต์นะครับโดยนัดที่ผ่านมานะครับ Antony ไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างอาเจกนะครับโดยต้นสังกัดออกมาแถลงการในครั้งนี้ว่านะครับไทตัวของนักเตะนะครับไม่พร้อมในส่วนของการเล่นในนัดที่ผ่านมานะครับแต่มีรายงานข่าวว่าทางด้านตัวนักเตะเองนะครับไม่ยินยอมที่จะลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างอาเจกนะครับเพราะว่าเจ้าตัวต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็ต้องมาดูกันครับว่าดีลของทางด้าน Antony กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะสามารถที่จะหาข้อสรุปกันได้หรือเปล่านะครับในการย้ายทีมเพราะว่ามีในส่วนของข่าวการย้ายทีมมาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะเนิ่นนานแล้วนะครับดีลนี้นะครับผม ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมองไปถึงแผนสำรองนะครับในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองไม่สามารถปิดดีลของ Antony ได้นะครับ โดยมองมาที่กองหน้าดาวรุ่งของทางด้าน พี เอช วี ไฮโอเฟนนะครับอย่าง คอนดี้คัปโปนะครับโดยคัปโปเองนะครับเล่นให้กับทางด้าน พี เอช วี ไอโอเฟนไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนัดทำได้ถึงสี่สิบห้าประตูกับสามสิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับผม โดยทางด้านคัปโปนะครับน่าจะมีในส่วนของค่าตัวอยู่ประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับถ้าเกิดว่าภายในสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังหาข้อสรุปในส่วนของค่าตัวของ Antony นะครับไม่ได้นะครับอาจจะต้องมองไปที่แผนสำรองอย่างคัปโปก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่กำลังพิจารณาในส่วนของการปล่อยตัว McTominay นะครับออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ โดยมีในส่วนของเพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างเอเวอร์ตันเลสเตอร์ซิตี้และก็นิวคาสเซิลนะครับและก็ยังมีอีกสโมสรหนึ่งอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ โดย McTominay นะครับเล่นให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัดนะครับทำได้ สิบหก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์นะครับผม โดยในส่วนของค่าตัวของนักเตะนะครับน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ถึง สามสิบ ล้านปอนด์นะครับผมดีลนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งปิดดีลคว้าตัวในส่วนของคาเซมิโร่มานะครับผมก็น่าจะต้องมีการปล่อยนักเตะบางส่วนออกไปจากทีมนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายส่วนอีกดีลนึงจะเป็นในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวเอริกบายี่นะครับให้กับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซยนะครับทีมดังในลีกเอิงนะครับไปใช้งานเป็นจำนวนหนึ่งฤดูกาลนะครับพร้อมออปชั่นซื้อขาดโดยในตัวของเอริกบายี่นะครับมีอาการบาดเจ็บในส่วนของการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาจึงทำให้ เล่นให้กับแมนยูไปทั้งสิ้นแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม นัด ทำได้ หนึ่ง ประตูกับ สอง แอสซิสต์เท่านั้นนะครับ โดยนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับ ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาในส่วนของอาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะนะทำให้ในส่วนของการโชว์ฟอร์มในส่วนของการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงระยะหลังไม่ค่อยจะได้โอกาสในการลงเล่นเท่าไหร่นะครับดีลนี้ก็น่าจะมีการปล่อยตัวให้กับทางด้านโอลิมปิกบักเซอร์ยืมตัวค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ น่าจะมีในส่วนของการสรุปแล้วก็ปิดดีลภายในสัปดาห์นี้นะครับ ในส่วนของทางด้านเอริกไบยี่นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ ในส่วนของการสรุปข่าวสารการย้ายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันนี้นะครับ ยังไงขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับผม